กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับคู่แรกของวันนี้จะเป็นศึกบิ๊กแมตช์ของทางลาลิกาสเปนนะครับผม เป็นการเปิดบ้านของทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางเจ้าบุญทุ่ม บาร์เซโลนานะครับผมทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีสองของคืนนี้ เราไปดูกันต่อทางด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางเรอัลมาดริดลงเล่นในลาลิกาสเปนไปแล้วสิบนัดมีชนะที่เจ็ดนัดเสมอสามยังไม่แพ้ทีมไหนเลยพลิกสกอร์ไปได้ที่ยี่สิบเอ็ดประตูและเสียไปที่เจ็ดประตูตอนนี้มีทั้งหมดยี่สิบสี่แต้มอยู่อันดับที่สองของตาราง ส่วนทางด้านบาร์เซโลนาลงเล่นไปแล้วสิบนัดเท่ากัน มีชนะอยู่ที่เก้านัดเสมอศูนย์และหลุดแพ้ไปที่หนึ่งนัดนะครับพลิกสกอร์ไปได้ที่สามสิบสามประตูและเสียไปที่สิบประตูตอนนี้มีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดแต้มอยู่อันดับที่สิบของตาราง ส่วนทางผลงานที่ที่เจอกันมาสิบนัดหลังสุดนี้จะแบ่งกันไปทีมละห้านัดนะผมแต่ว่าช่วงหลังนี้ทางผลงานของทางเรอัลมาดริดสวยกว่านะครับห้านัดหลังสุดนี้เรอัลมาดริดสามารถชนะไปได้ที่สามนัด ด้านการทำยอดก็เหมือนกันนะผมทั้งสิบนัดนี้แบ่งกันไปทีมละห้านัดนะครับค่อนข้างอยู่ระดับกลางๆเราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวกันบ้างนะครับผมผลงานของทางเรอัลมาดริดตอนนี้สิบนัดหลังสุดมีหลุดแพ้ไปแค่หนึ่งนัดนะครับผมสามารถเก็บชนะมาได้ถึงแปดนัดและมีเสมออยู่ที่หนึ่งนัดนะครับ แต่ว่าด้านการทำยอดของทางเรอัลมาดริดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะดูกันที่หกนัดหลังสุดนี้กำลังกลับมาทำยอดได้นัดล่าสุดนี้หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางบาร์เซโลนากันบ้างนะผมสิบนัดของทางบาร์เซโลนามีชนะที่แปดนัดเสมอศูนย์และแพ้ไปที่สองนัดนะผม ผลงานของทางบาร์เซโลนาก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับสิบนัดนี้ด้านการทำยอดพวกเขาเสียยอดไปแค่สามนัดเท่านั้นเองนะครับผม สำหรับผลงานบาร์เซโลนาตอนนี้ก็ต้องเจอศึกหนักถึงสองนัดติดเลยนะผมนัดก่อนหน้านี้ก็เจอกับทางบาเยิร์นมิวนิกถล่มทางบาเยิร์นมิวนิกไปถึงสี่ต่อหนึ่งประตูนะผมและนัดนี้ก็ ต้องมาเจอกับทางราชันชุดขาวอีกถือว่าเป็นผลงานหนักอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมไม่ ก็ตัวผู้เล่นก็ถือว่าอาจจะมีเหนื่อยล้ากันบ้างนะครับเพราะว่าผ่านมาแค่สามวันเท่านั้นเอง วันนี้เราไปดูกันต่อที่เลทราคานะครับเลทราคาโต๊ะเปิดมาให้ที่ทาง เรอัลมาดริดต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับผมบางที่ก็ให้ไปถึงครึ่งควบลูกนะแต่ส่วนมากก็ยังอยู่ที่ครึ่งลูกอยู่ ส่วนโอเวอร์เดอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่สามลูกนะครับสำหรับผลงานของทั้งคู่ทางบอลยืนหนึ่งก็ มองไปที่ทาง บาร์เซโลนามากกว่านะผมผลงานของทางเรอัลมาดริดตอนนี้ ค่อนข้างไม่ค่อยสวยนะครับในลีกนี้ผลงานของทางเรอัลมาดริดไม่ได้สวยขนาดนั้นนะครับผมผลงานส่วนมากจะเน้นในทางในถ้วยของทางยูฟ่ามากกว่านะครับสำหรับนัดนี้ก็ ทางบาร์ซ่าต้องเจอกับศึกหนักสองนัดก็คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะครับผมอย่างแย่สุดสำหรับบาร์ซ่าคิดว่าน่าจะเสมอเท่านั้นเองนะสำหรับนัดนี้ก็ ให้ไปที่ทีมรองอย่างบาร์เซโลนานะครับในเลทราคาที่โดนต่ออยู่ที่ครึ่งลูกสำหรับคู่ที่สองของวันนี้ก็จะเป็นศึกของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางแอสตันวิลล่าเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางบรอนมัธ เอ เอฟ ซี ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาสามทุ่มของคืนนี้นะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกตอนนี้ทางแอสตันวิลล่าลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วแปดนัดมีชนะที่ห้านัดเสมอสอง และหลุดแพ้ไปแค่หนึ่งนัดนะครับที่สกอร์ไปได้ที่สิบห้าประตูและเสียไปที่สิบประตูตอนนี้มีทั้งหมดสิบเจ็ดแต้มอยู่อันดับที่สี่ของตาราง ส่วนทางด้านบรอนมัธ เอ เอฟ ซี ลงเล่นไปแล้วแปดนัดเท่ากันนะครับมีชนะที่สามนัดเสมอสอง และแพ้ไปที่สามนัดที่สกอร์ไปได้ที่สิบประตูและเสียไปที่สิบประตูตอนนี้มีทั้งหมดสิบเอ็ดแต้มอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตาราง ส่วนทางด้านผลงานเฮดทูเฮดที่เจอกันมามีเจอกันทั้งหมดอยู่ที่เก้านัดนะครับผมก็จะ เป็นทางเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าสามารถชนะมาได้ที่แปดนัดและแพ้ไปที่แปดนัดมีเสมอกันอยู่ที่หนึ่งนัดนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นด้านการทำยอดนี้จะเป็นทางทีมเยือนอย่างบรอนมัธนะครับที่สามารถทำยอดไปได้ถึงห้านัดจากเก้านัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางแอสตันวิลล่ากันต่อสิบนัดหลังสุดตอนนี้ไม่มีแพ้นะครับ แอสตันวิลล่ามีชนะอยู่ที่แปดนัดจากสิบนัดล่าสุดและมีเสมออยู่ที่สองนัดนะครับผม ผลงานของทางแอสตันวิลล่าก็ถือว่าตอนนี้ค่อนข้างสวยสุดๆเลยนะครับส่วนด้านการทำยอดของทางแอสตันวิลล่าตอนนี้ สิบนัดมีเสียยอดไปแค่สามนัดเท่านั้นเองนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทีมเยือนวันนี้อย่างบรอนมัธ เอ เอฟ ซี กันบ้างทางบรอนมัธมีชนะที่สี่นัดเสมอสองและแพ้ไปที่สี่นัดส่วนด้านการทำยอดก็สิบนัดหลังสุดตอนนี้ทางบรอนมัธเสียยอดไปถึงสี่นัดเลยนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคาของวันนี้วันนี้โต๊ะให้ไปที่ทางแอสตันวิลล่าต่ออยู่ที่ครึ่งลูกโอเวอร์ตอนนี้อยู่ที่สามลูก สำหรับผลงานของทั้งคู่ตอนนี้ก็ค่อนข้างมองไปที่ทางแอสตันวิลล่ามากกว่านะครับผมตอนนี้โชว์ฟอร์มทั้งในลีกและในถ้วยของทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ดีทั้งคู่เลยนะครับก็ถือว่าผลงานของทางแอสตันวิลล่าในฤดูกาลนี้ค่อนข้างสวยนะผมสำหรับนัดนี้ก็มองไปที่ทางแอสตันวิลล่านะครับในเรทราคาที่แอสตันวิลล่าต่ออยู่ที่ครึ่งลูกสำหรับคู่ที่สามของวันนี้ก็จะเป็นการเจอกันของทางไบรตันเจอกับทางวูฟแฮมตันนะครับทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันเวลาสามทุ่มของคืนนี้เหมือนกัน เราไปดูกันต่อทางด้านข้อมูลภายในลีกตอนนี้ทางไบรตันลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วแปดนัดมีชนะที่สี่นัดเสมอสาม แพ้ไปที่หนึ่งนัดเพสกอร์ไปได้ที่สิบสี่ประตูและเสียไปที่สิบประตูตอนนี้มีทั้งหมดสิบห้าแต้มอยู่อันดับที่ห้าของตาราง ส่วนทางด้านวูฟแฮมตันนี้ผลงานในฤดูกาลนี้ยังไม่สวยเลยนะผมลงเล่นไปแปดนัดนี้ไม่มีชนะเลยแม้แต่นัดเดียวนะครับผมมีเสมออยู่ที่หนึ่งนัดและแพ้ไปถึงเจ็ดนัดเลยตีสกอร์ไปได้ที่สิบประตูและเสียไปที่ยี่สิบสามประตูตอนนี้มีแค่หนึ่งแต้มอยู่อันดับที่ยี่สิบของตาราง ส่วนทางด้านผลงานเฮดเฮดที่เจอกันมานี้อยู่ระดับที่ไม่ค่อยห่างกันเยอะนะครับผมทางเจ้าบ้านอย่างไบรตันสามารถชนะมาได้ที่สามนัดเสมอสอง และทางวูฟก็สามารถชนะไปได้ที่สามนัดนะครับ ส่วนทางด้านผลงานส่วนตัวของทางไบรตันตอนนี้สิบนัดหลังสุดทางไบรตันมีหลุดแพ้ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะผมมีชนะอยู่ที่หกนัดและเสมออยู่ที่สามนัดนะครับ ด้านการทำยอดของทางไบรตันสิบนัดหลังสุดก็มีเสียยอดไปแค่สามนัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางวูฟแฮมตันกันต่อสิบนัดหลังสุดตอนนี้มีชนะที่หนึ่งนัดเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงแปดนัดเลยและตอนนี้ทางวูฟแฮมตันก็ไม่สามารถชนะทีมไหนมาแล้วถึงเจ็ดนัดติดนะครับผม ส่วนด้านการทำยอดก็ยังพอมีทำได้อยู่บ้างสิบนัดหลังสุดตอนนี้ทางวูฟก็สามารถทำยอดออกมาได้ที่สี่นัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเลทราคาของวันนี้นะวันนี้โต๊ะให้ไปที่ทางไบรตันต่อให้วูฟแฮมตันอยู่ที่หนึ่งลูกโอเวอร์เดอร์ตอนนี้อยู่ที่สามลูกนะครับสำหรับผลงานของทั้งคู่ ยังไงก็มองไปที่ทางไบรตันมากกว่านะผลงานก็ค่อนข้างสวยกว่าทางวูฟแฮมตันตอนนี้ก็ค่อนข้างต้องหนีตกชั้นให้ไวเลยนะผมตอนนี้อยู่ที่โลของตารางแล้ว สำหรับนัดนี้ก็ให้ไปที่ทางไบรตันนะครับในเลทราคาที่ไบรตันต่ออยู่ที่หนึ่งลูก
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ